เฮ้ยเจอไอ้โบ๊ทแม่งไม่น่าตายเลยว่ะ
จริงไอ้เหี้ยมันยังมีลูกมันที่ต้องรับผิดชอบอีกอะ แม่ง เหี้ยเอ้ย
กูคิดถึงมันว่ะ
กูคิดถึงมัน ถ้าเป็นไปได้นะ กูอยากย้อนเวลามากเลยไอ้สัตว์
ไม่ทันแล้วดิ
ไอ้เหี้ยบอสไม่รู้มึงยืนแอคนี้มึงคิดว่าถ่าย เอ วี เหรอวะ
เอ็ม วี ประมาณเจ็ด
เออนั่นแหละไอ้สัตว์เออยืนแอคเนี้ยไม่ได้ทำให้มึงหล่อขึ้นนะเว้ย
หล่อกูก็ไม่ใช่บัญชาแล้วหัว
ว่าตายควายเออรีบไปหาเมียมึงซะไอ้บางอะเออเออ
โบ๊ท ประจำเดือนฟังไม่มาสองเดือนแล้วอะ
เย้ แม่งพี่โบ๊ทนี่ว่ะมากับใครวะน่ะ สาว
สวยซะด้วยโอ้โห
อุ้ย อกหักครานั้น ยับเยินยับเยิน
เฮ้ยไอ้เจิดปิดเพลงก่อน กูมีเรื่องปรึกษาพวกมึง
อะไรมึง
มึงเครียดเลยฟัง
เออ
กูว่าแล้วแม่งเลิกกันไม่เกินสามปีหรอกกูว่าแล้ว
เลิกเหี้ยอะไรพ่อมึงอะ ฟางแม่งไม่ได้ขอเลิกฟางแม่งท้อง ฮัลโหลไอ้เจิด
เฮ้ยทางนี้แม่งมีเรื่องว่ะที่เก่าเจ้าเดิมมึงมาเร็ว
เออ โหลฟาง อะไรนะ เหี้ยเฮ้ย ฟางฟาง พี่บอสไงฟาง
เที่ยมันบ้านเขา
มันเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรหน้าบ้านคนอื่นเขามึงอยากตายหรือไงมึงกลับไปเลยนะ
ผมไม่กลับก็พ่อจะพาฟางไปทำแท้งลูกผมด้วย
โบ๊ทคิดว่าถ้าฟางเก็บลูกไว้อะโบ๊ทจะเลี้ยงลูกได้เหรอฟางเพิ่งอายุสิบหกเองนะแล้วโบ๊ทก็ยังไม่มีงานทำอะ
พ่อครับ ขอนะพ่อ พ่ออย่าเอาลูกออกเลยนะ
เฮ้ยไอ้บอส เฮ้ยไอ้บอส บอสบอส โทรโทรเรียกเขาลงมา
จงเจิดลูก
ครับแม่
บ้านเราล้มละลายนะลูก
ที่บ้านล้มละลาย
ใช่ รีบกลับบ้านนะลูก
ครับ เดี๋ยวผมรีบกลับ ครับ เฮ้ยเอกอะ
อืม
บ้านกูล้มละลายว่ะ
อ่ะแล้วมึงทำไง
กูต้องกลับต่างจังหวัดไปกับแม่ดิ มาที่นี่กูไม่เหลืออะไรแล้ว
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหา ไม่มีกูนะ
ขอบคุณมึงมากเว้ย
พี่อ๊อฟ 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 พี่อ๊อฟ
พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟ
เฮ้ย
พี่อ๊อฟอยู่ไหน
ใครวะ
พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟ
ไอ้ย
พี่อ๊อฟ
ใครวะ
พี่อ๊อฟอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่อ๊อฟ
ใครวะเนี่ย
พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟ
เอ้ ย
พี่อ๊อฟ
เอาไปไหนวะน่ะ
พี่อ๊อฟ
เอาเฮ้ย
อยู่ไหน
มึงอยู่ไหนอะน่ะ
พี่อ๊อฟ
เฮ้ย
อยู่ไหน
พี่อ๊อฟ
พี่อ๊อฟอยู่ไหน
เฮ้ย หลอกหัวไหวเลยไงวะเนี่ย
พี่อ๊อฟ
เฮ้ย
อยู่ไหน
ใครวะมึงเนี่ย
พี่อ๊อฟ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย พี่อ๊อฟ
ไอ้เจ้า โอ้โห
โอ้
ไม่ได้กลับมานานเลย โอ้ดีดี
คิดถึงพี่มากครับ
ไปไหนมาวะโอ้แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
แม่ผมล้มละลายแล้วพี่
ไปไปไปนั่งในบ้านก่อนไปไป ไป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 
นะ
เอาไปยังไงมาอย่างนี้วะ
ยังไงหรือเปล่าครับ
มากันน่ะ
บ้านผมล้มละลายพี่เออ ผมเหลือเงินก้อนสุดท้าย ผม แล้วตอนนี้ผมมีที่นาอยู่ที่นี่
นู่นน่ะเหรอ
นู่นแหละพี่
นู่นที่มีหญ้าเยอะๆป่ะ
ไม่ใช่ ผมอะว่าจะแบ่งกับพี่ ไร่ละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบลงรถชอบลงเรือชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลง
ลิฟต์
เอออะไรยังไงต่อ
ผมว่าจะมาทำไร่ทำนาอยู่แถวนี้พี่
โอ้แล้วทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยมาเนี่ย
ผมว่าจะใช้เงินจ้างคนเอา
เดี๋ยว
ขอโทษครับ
งั้นแถวแถวเนี้ยเดี๋ยวพี่สอนไม่ต้องจ้างหรอกเปลืองเงินเอ็งรู้หรือเปล่าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเขาทำง่ายแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเรา เขาอ่ะให้แบ่งกันสามสิบสามสิบสามสิบแล้วก็สิบ รู้ไหมคืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ แต่ที่กูจำได้อ่ะ สิบเนี่ยมันคือที่พักอาศัย สามสิบสามสิบสามสิบเนี่ยมันก็ไร่นาแล้วก็บ่อปลา มึงทำแบบนี้ไม่ต้องเครียด
แล้วผมใช้เงินไม่ได้เหรอครับ
ใช้เงินแก้ปัญหาจังวะ บอกว่าเดี๋ยวสอน เนี่ย เป็นของอาหารหมู มันมีอยู่หลายอัน
ครับ
อันนี้รสแซลมอน
อันนั้นเหรอครับ
นั่นรสไก่
อันนี้ครับ
รสนก
ลองกินได้ไหมครับ
บาหรือเปล่า เป็นหมูหรือไงล่ะ
อาหารมันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่แล้วเฮ้ย นี่
ขอโทษครับ
เขาจับแบบนี้
ยังไงนะครับ
เฮ้ยเขาให้ใช้อันนี้
อ่า
ลอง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 ดิลอง
ได้ครับ
เอ๊ะบ้าหรือเปล่าล่ะ
ขอโทษครับ
นี่ต้องอย่างนี้
อ่า
อ๋อ
อีกฝั่งครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ ทำไม่เป็น
บ้านนอกจริงๆเลยครับ นี่นะครับวิธีการตักนะอย่างนี้ครับ
อะไรอะไร
ขอโทษครับ
ไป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 โซนอื่นกัน
ผมอยากเห็น หมูครับ
หมู พอก
พอง
ไม่ไม่ไม่เล่นนะ โม โม ไปไปดูโมกัน
ครับ
อ่านสิ ไปเลย
ฟาร์มค่ะ
นี่ พอก
พ่อ
เนี่ย
พ่อ
ตัวเล็ก mini pork
ตัวใหญ่
mini bar เออ
ครับ แล้วหมูเนี่ยเอา เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
หมูเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์เยอะเลยนะ
ยังไงเหรอครับ
เนี่ย ขี้มันก็เอาไปทำปุ๋ยให้ชาวนาเขาหว่านใส่พืชผักโตงามโตรุ่ง
อย่างหน้าบ้านใช่ไหมครับ
อย่า อ้าว ชอบบ่อปลาเหรอ
ครับ
รู้ไหมว่าบ่อปลามันทำอะไรได้บ้าง
มาทำอะไรได้บ้างเหรอครับ
นี่เลย ตารางการให้อาหารประจำสัปดาห์เรา
อ๋อ
ใช่ การเลี้ยงปลาเราสามารถผสมพันธุ์มันเพื่อที่เราจะได้นำมันไปทำประโยชน์ในด้านต่อๆไป
ว้าวแล้วนี่คืออะไรเหรอครับ
นี่คืออาหารปลา
ขอดูได้ไหมครับ
แล้วเราก็เทให้แบบนี้
ฝั่งนี้ครับ
ใช่
เราไม่ใช้มือหยิบหรอครับถ้าเทไปมันจะเยอะไปนะครับ
เราใช้วิธีการเทคุณเห็นไหม ปลา
น้ำที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะคุณเท
เอ้ ย ปลามีสองตัว
ครับ
ไอ้เจิด ไม่ใช่เรื่องเลยนะเนี่ยมึง
ขอขอโทษครับ
แล้วเราก็เลี้ยงไว้กิน
อ๋อ
ไปดูส่วนอื่นต่อ
ไม่ปิดฝาเหรอครับเดี๋ยวอาหารปลาแห้งกรอบหมด
อ้อ โทษโทษโทษ หมุน ซ้าย
ครับ
ขวา
ครับ
ไปส่วนอื่นต่อ
พี่เอิบพี่เอิบ เป็นอะไรเหรอ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
ผมไม่ได้หมายถึงรถผมหมายถึงพี่อะไรครับทำอะไร
อ๋อ อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
อ๋อ แล้วนี่เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
มันเอาไว้สูบน้ำเอาไปเลี้ยงอ้อยมันจะได้โตทุกต้นเราเอาน้ำจากตรงนี้ไปสูบใส่ตรงนู้น
ค่ะ ว้าว
ใช่
น้ำสะอาดไหมครับ
ลองไปว่ายดูสิ เออเก่งเก่งเฮ้ย
ขอโทษครับ นี่คืออะไรเหรอครับ
มาตรฐานฟาร์มห้าสอ
มีอะไรบ้างเหรอครับ
สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน สร้างวินัย
โหแปลว่าจะต้องมีระเบียบมากเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อย่างนี้นี่เอง พี่เอิบ พี่เอิบจ๊ะ ออมสิน ผ่องศรีมาทำอะไรเหรอจ๊ะ
มาหาพี่เอิบจ้ะ
พี่เอิบเหรอ พี่เอิบ พี่เอิบ มีคนมาหา
อ้าวผ่องศรี มาทำอะไรแล้วเนี่ย มาหาพี่เอิบจ้ะหนูว่าจะมายืมของ เออเออได้ได้ ไม่เป็นไรอ่ะ ไปไปเข้าไปข้างในก่อน
เราจะทำยังไงดีนะ เพื่อบอกชอบผ่องสีให้ได้ ทำยังไงดี ขอบคุณนะ จะมีสักวันไหมที่ผ่องสีได้คู่กับเรา มันจะต้องมีวันที่เราบอกชอบผ่องสีมาแหละ ไม่วันนี้ก็วันหน้าเว้ย
เอเจิด
ครับ
มามานี่หน่อยดิ
ได้ครับ
เอออ้าวแล้วหนูจะมายืมอะไรล่ะลูก หนูจะมาขอยืมเคียวค่ะ อ๋อเออไอ้เจิดเจิด
ครับ
พาแม่ผ่องสีไปหาเคียวหน่อยสิล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูงานตรงนี้ก่อน
ได้ครับ ผ่องสีตามพี่มานะ อ่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณจ้ะ คือ เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะผ่องศรี คือ ผ่องศรีคิดยังไงกับพี่หรอ
ก็รู้สึกดีนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้เราเป็นอะไรกันหรอ
พี่น้องไงจ๊ะ
เออถ้าพี่อยากเป็นมากกว่านั้นล่ะ
พี่อยากเป็นอะไรอะจ๊ะ
พี่อยากเป็นแฟนน้อง
พ่อฉันดุอะจ๊ะ
พ่อน้องเป็นหมาเหรอ
ทำเราเลยเลยเลย
ไม่เป็นไร เพื่อน้องพี่ยอมได้อยู่แล้ว
อืมเหรอจ๊ะ
ผ่องศรีจะยอมคบกับพี่ไหม
จะดีเหรอจ๊ะพี่เจิด
มันจะดีมากเลยอะจ๊ะ
ก็ลองคบดู
อันนี้จ้ะ
พี่จะให้ เมื่อไหร่อะ ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้าไว้เจอกันนะจ๊ะ สวัสดีครับพ่อ
ใครพ่อมึง
วันนี้ผมมาขอผ่องศรีไปเป็นเมียครับ
คนอย่างมึงนี่นะจะมาขอลูกกู จนก็จน ไปทำให้ตัวเองรวยก่อนเถอะค่อยมาขอลูกกู
ผมจะทำให้พ่อดู
เออกูรอดู
พ่อใจเย็น เออ เมื่อไหร่เราจะมีเงินหนา คิดถึงแม่ผ่องศรีเหลือเกิน ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ พี่จะเอาเงินไปขอน้องนะ ผ่องศรี
จากที่ราบสูงทุ่งนาป่าไพรหอบฝันเดินทางไกลมาเสียง เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวงสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่อยากให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ
ไปยังไงมาอย่างนี้เลยน่ะ
คุณพ่อครับผมแย่
บ้านผมล้มละลายแล้ว
คุณแม่ครับผมจน
เจิด ผู้ผิด
สิบหมื่นผมเหลือทน
เจิด เจิดพี่เอิบนั่งดีๆครับพี่เอิบ
ให้คนขายลูกกินกราบลาแล้ว
ใครออน
เออคิดถึงไอ้ผ่องศรีจังเลยนี
ก็แจวลาจรไม่ขออ้อ่นวอนงองอน
นั่งรับดิ
ไม่ต้องมีนี่เอาไอ้ขอไปด้วย
ทั้งสิ้น หากเป็นเคยคงขายผมกิน ดับแดดินเพราะถูกกินถึงตาย หมด
จัดการมันเร็ว
แม่ยายยังอยู่ อยากให้หน้าดูต้องมีแถมพอตา
คือ ผมจะมาขอผ่องศรีเป็นเมียครับ
ขออะไร
เสร็จแล้วก็
ใครพ่อมึง
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ
เอ่อ ผมจะมา